จะมาพูดถึงเรื่องของการกินสิ่งแปลกปลอมนะครับ ซึ่งมักจะเจอในน้องหมานะครับ การที่หมอเอาเรื่องนี้มาพูดเนื่องจากว่าการกินสิ่งแปลกปลอมเนี่ยทำให้น้องหมาเสียชีวิตได้ นะครับ ไม่นานหลังจากที่ที่กินเข้าไป บางครั้งก็พบว่าอันตรายแล้วก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ทันนะครับ เนื่องจากว่าบางทีกินเข้าไปใหม่ๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ไม่มีอาการอะไรก็ได้ขึ้นกับสิ่งของที่กินเข้าไปนะครับ อันนี้เดี๋ยวหมอจะเล่าถึงประสบการณ์ที่หมอเคยเจอนะครับ ตลอดการรักษาสัตว์มา ยี่สิบห้า ปีเนี่ยนะครับ ว่าหมอเจออะไรมาบ้างนะครับ แปลกปลอมนะครับ ที่เจอในน้องหมามีอะไรบ้างนะครับ อันแรกเลยคือตะปู ตะปูนี่หมอเคยผ่าออกนะครับ หนักประมาณสักเป็นกิโลเลยนะ เป็นน้องหมาพันธุ์ดัลเมเชียน นะครับ อันนี้คือเจ้าของเห็น นะครับ ว่ากินตะปูเข้าไปแล้วก็มาถึงที่โรงพยาบาลก็เอ็กซเรย์ พอเอ็กซเรย์ก็พบว่าเจอตะปูจริงๆนะครับ เป็นโลหะ นะฮะ ที่มีหัวรูปร่างเป็นตะปู ก็ได้รับการวางยาสลบแล้วก็ผ่าออกไปนะครับ หมอทำยากมากจนกระทั่งไม่สามารถยกกระเพาะ ปกติเวลาเราผ่ากระเพาะเราจะยกกระเพาะออกมานอกตัวได้ อันนี้เนื่องจากแผลมันเล็กแล้วตะปูมันเต็มกระเพาะเลย ต้องค่อยๆคีบตะปูมาทีละตัว นะครับ ไปชั่งน้ำหนักได้ประมาณกิโลกว่าเนี่ย นี่คือประสบการณ์แรกเลยนะครับ ก็คือหมากินตะปูนะครับ ประสบการณ์ที่สองก็คือที่เจอก็คือหมากินด้าย นะครับ อันนี้ไม่สามารถช่วยชีวิตได้นะครับ นอกจากว่ากินด้ายเข้าไปแล้ว กว่าที่เจ้าของจะสังเกตว่าน้องผิดปกติ แล้วก็สังเกตว่าด้ายหายไป นะครับ แล้วก็มาเอ็กซเรย์ที่เรา ผ่าเข้าไปปรากฏว่าลำไส้เน่าหมดแล้วนะครับ เนื่องจากว่าด้ายเนี่ยมันไปพัน นะครับ แล้วก็ไป ทำบาดลำทรงลำไส้นะครับ ลำไส้นี่เน่าเลยนะครับ ถึงจะตัดต่อยังไงก็ตอนนั้นเนี่ยเกิดภาวะเขาเรียกว่าโลหิตเป็นพิษหรือว่า septicemia ไปแล้ว เนื่องจากว่าต้องเข้าใจอยู่อย่างหนึ่งว่าในระบบทางเดินอาหารเนี่ยนะครับ ลำไส้ถือว่าสกปรกที่สุดละนะครับ เนื่องจากว่ามันจะมีจุลินทรีย์แล้วก็มีแบคทีเรียที่เป็นพิษ นะครับ รวมทั้งความสกปรกต่างๆเนี่ยอยู่ในลำไส้เรานะครับ นอกลำไส้สะอาดนะครับ ในลำไส้นี่สกปรกมาก รั่วออกมาไม่ได้เลยนะครับ ที่เจอทั่วๆไปนะครับ ที่อาจจะไม่อันตรายหรือว่าอาจจะไปขวางและทำอันตรายได้ก็คือหิน นะครับ ก็เพราะว่ามีน้องหมาที่ชอบกินหิน กินดิน กินดินนี่ไม่เท่าไหร่นะครับ มันอาจจะค่อยๆ ถ้าไม่แพ็คแน่นนะครับ มันก็จะค่อยๆออกไป แต่ถ้ากินหินเนี่ย บางตัวก็เคี้ยวกรุบๆเลยนะฮะ บางตัวก็ไม่เคี้ยวกินเข้าไป แต่ว่าบางทีมันก็ผ่านเข้าไปได้ แต่ว่ามันก็จะไปบาดลำไส้ บาด กระเพาะได้นะครับ กระดูกนะครับ เรื่องของกระดูกเนี่ยก็เจอได้สองรูปแบบนะครับ ถ้าเป็นกระดูกสัตว์ปีกมันจะไปบาดลำไส้ไปทิ่มแทงลำไส้ นะฮะ หรือว่าไปขวางอยู่ตรงที่คอหอยร่วมหลอดลมตรงนี้ นะฮะ ไม่ได้ไม่ได้หล่นเข้าไปในหลอดลมนะครับ ไปขวางอยู่ตรงตรงตรงนั้นพอดีนะครับ ตรงที่เราเห็นเนี่ย หรือกินกระดูก นะครับ โดยเฉพาะกระดูกหมูแล้วมันไปขวางอยู่ที่ช่องปาก อันนี้ไม่ซีเรียสแต่หมาจะงับปากไม่ได้แล้วก็น้ำลายไหล พยายามจะเอาเท้าตะกุย เพื่อที่จะเอากระดูกหมูที่มันคาอยู่ที่ระหว่างฟันเนี่ยออกไปนะครับหรือบางตัวก็ หล่นลงไปนะครับอ่ะที่เจอล่าสุดโอ้ลืมไปเลยข้าวเหนียวนะฮะเจอข้าวเหนียวติดคอตายนะครับอันนี้ก็ช่วยไม่ทันเนื่องจากว่าจะขาดอากาศหายใจ เราจะมีเคสที่ที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยจะมีเคสคนตาย นะครับจากการกินขนมขนมอะไรนะฮะ ไม่ใช่โมจิอะ ไดฟุกุนะครับมีนะครับโดยเฉพาะคนชรานะฮะเนื่องจากว่ากลืนไม่ได้ไดฟุกุมันเหนียวมากนะฮะพอกินเข้าไปเนี่ยมันจะติดคอแล้วก็ตายแต่บ้านเรายังไม่มีกินข้าวเหนียวติดคอตายเนาะ นะฮะแต่ในหมามีแล้วนะ นะครับพวกนี้เป็นมันมันเหนียว นะครับแล้วมันก็เป็นก้อนแล้วบางตัวกินเร็วๆเนี่ยมันจะไปอุดหลอดลมตรงเนี้ยตรงคอหอยร่วมหลอดลมเนี่ย แล้วทำให้หายใจไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าหายใจไม่ได้เนี่ยไม่เกิน สองถึงสาม นาทีก็เสียชีวิตแล้วครับเนี่ยคืออันตรายนะครับ อันต่อมาที่ที่หมอเจอก็คือเป็นพวกลูกเทนนิสนะครับหรือว่าลูกปิงปอง นะครับกินเข้าไปทั้งลูกเลยหรือว่าพวกตุ๊กตาที่เป็นพลาสติก นะครับกินเข้าไปแล้วมันก็ไปไปขวางอยู่ที่กระเพาะ นะฮะ แล้วก็ ทำให้ต้องผ่าออกไม่งั้นก็เสียชีวิตนะครับเม็ดทุเรียนอันนี้เจอในลำไส้นะครับต้องผ่าออกหรือว่าเป็นแต่ว่าเม็ดทุเรียนมันเล็กนะครับผ่านิดเดียวบางคนรู้เลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาดูว่าถ้าน้องหมา กินสิ่งแปลกปลอมเข้าไปแล้วจะแสดงอาการอย่างไรนะครับจริงๆถ้าสังเกตจะเห็นได้ชัดนะครับ ก้อนขน อันนี้เจอเจอได้ในแมวนะครับในน้องหมาก็เหมือนกันเลียตัวเข้าไป นะครับก็จะไปเป็นก้อนขนเราเรียกว่า hairball อยู่ในกระเพาะบางตัวก็อาเจียนกินหญ้าให้อาเจียนออกมาบางตัวก็ช่วยเหลือตัวเองบางตัวก็ก้อนขนก็ไปพันกันนะครับไปขดอยู่ที่ลำไส้เล็กไปอยู่ที่ลำไส้ใหญ่หรืออาจจะไม่ออกจากกระเพาะอาหารก็ได้ นะครับอันต่อมาก็คือน้องหมาที่ชอบกินอุจจาระนะครับอาจจะกินอุจจาระของตัวเอง หรืออาจจะกินอุจจาระของตัวอื่นก็ได้แต่นี่เป็นความผิดปกติที่ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับหมายถึงว่าการกินอุจจาระมันแค่น่ารังเกียจเฉยๆแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่อันตราย หมายความว่ากินแล้วไม่ได้ตายอะไรนะครับเพียงแต่ว่าเป็นสิ่งที่อาจจะดูแล้วมันไม่ค่อยถูกสุขลักษณะเท่าไหร่นะครับบางตัวขี้บนที่นอนแล้วก็กินขี้บนที่นอนเลยนะครับ อ่ะ นะครับอันนี้ เดี๋ยวกลับมาสวัสดีกันนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วนะฮะ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยครับนะครับเดี๋ยวหมอจะเล่าไปเรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยวจะตอบคำถามให้นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอาการก่อน นะครับ อาการของน้องหมาเนี่ยจะสังเกตง่ายกว่าน้องแมว นะครับทุกโรคเลยนะครับน้องแมวเป็นสัตว์ที่ซ่อนอาการสัตว์ซ่อนอาการป่วยได้เก่งเป็นธรรมชาติของความเป็นนักล่า นะครับที่จะไม่แสดงความอ่อนแอออกมาให้ศัตรูได้เห็นนะครับจำไว้เลยนะครับทาสแมวทั้งหลายครับ น้องแมวเป็นสัตว์ที่ไม่แสดงการป่วย นะครับ จนกว่าจะป่วยหนักนะฮะ น้องมีความทนทานสูงกว่าน้องหมาครับ ในน้องหมาเนี่ยป่วยปั๊บแสดงอาการเลยในน้องแมวจะมีความทนทาน ความทนทานของน้องแมวนะครับ ข้อดีคือ อะไรฮะ ไม่ค่อยไม่ค่อยรู้สึกว่าไม่ค่อยแบบว่ามัน เจ็บป่วยใช่ไหมครับ ดูมันแข็งแรง แต่ข้อเสียคือเวลาป่วยแล้วมันจะรักษาไม่ทัน คุณพ่อคุณแม่มักจะพามาหาหมอไม่ทันเนื่องจากว่าแมวไม่แสดงการ นี่คือข้อเสียนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่เลี้ยงแมวนะครับ ขอให้ใกล้ชิดนะครับ แล้วก็มีอาการอะไรเล็กๆน้อยๆต้องรีบพามาครับ เพราะว่าน้องแมวซ่อนอาการเก่งนะฮะ อาการแรกเลยที่เราจะเจอได้ในน้องหมาที่มีกินอะไรกันแล้วเข้าเข้าไปอุดตันในกระเพาะลำไส้ก็คือน้องน้องจะเริ่มซึมครับ นะฮะ ก็จะมีอาการปวดท้อง นะครับ เวลาน้องหมาน้องแมวปวดท้องเนี่ยน้องหมาเวลาปวดท้องเนี่ยเขาจะเดินตัวแข็งๆ เขาจะไม่ได้แบบว่าเอาขามาแบบมาตีท้องแล้วก็บอกเราว่าปวดท้อง เขาจะเดินแข็งๆหรือบางตัวก็นอน ในแมวเนี่ยนะครับ ถ้ากระเพาะปัสสาวะฉี่ไม่ออกแล้วกระเพาะปัสสาวะเต่งแล้วปวดท้องเนี่ยแมวจะนอนเลย นะครับ สังเกตนะครับ ถ้าสัตว์พวกนี้นอนแบบนอนตะแคงตลอดเวลาไม่ไม่นอนคุดคู้เนี่ย นะครับแสดงการปวดท้องหรือเดินตัวโก่งๆนะเดินแล้วตัวโก่งๆอย่างนี้แสดงว่าสัตว์เขาเริ่มปวดท้องนะครับ อาการแรกคือซึมอะผิดปกติไปจากเดิม นะไม่กินอาหาร นะครับ เนื่องจากว่ากินอะไรเข้าไปเขาก็รู้สึกว่ามันมันไปอุดตันมันไม่ดีนะครับ อะไรที่เข้าไปอยู่ในร่างกายของเราในกระเพาะในลำไส้ที่มันไปอุดตันเนี่ยมันก็จะเริ่มโป่งเริ่มพองเริ่มขาดเลือดแล้วก็ตาย นะครับ เนื้อเยื่อมันขาดเลือดนะอาจจะมีอาการขย้อน มีอาการอาเจียนเป็นน้ำ นะครับ หรือจะไม่แสดงการอะไรก็ได้ นะฮะเพราะว่าบางตัวเวลาไส้มันจะเน่าหรือว่าอะไรไปอุดตันเนี่ยบางตัวไม่ไม่แสดงการอะไรเลย เราจะรู้ก็ต่อเมื่อไส้มันเริ่มขาดเลือดมันเริ่มเน่า นะครับแล้วก็เริ่มส่งพิษเข้ามาในกระแสเลือดเข้าไปในร่างกาย ร่างกายได้รับสัญญาณก็เลยเริ่มแสดงการป่วยโดยเฉพาะในน้องแมวหมอบอกได้เลยว่า ไม่ค่อยแสดงการป่วย นะครับอึไม่ออกยังไม่รู้เลยฮะน้องแมวเนี่ยชอบเป็นภาวะลำไส้ใหญ่ขยายใหญ่เป็นพุงกระพุงนะครับ อึไม่ออกขนาดนั้นยังไม่แสดงการเลยฮะ นะครับจนมันใหญ่มากๆจนทนไม่ไหวอ่ะ จนคุณพ่อคุณแม่สังเกตว่าไอ้น้อง นิ่งน้องซึมน้องเบื่ออาหารน้องมีอาเจียนเลยพามาถ้าเป็นคนเนี่ยโอ้โหวันเดียวก็แย่แหละนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ธรรมชาติมัน เล่นตลกกับพวกเรานะครับเพราะฉะนั้นอาการพวกนี้ดูให้ดีนะฮะ เป็นอาการทั่วๆไปไม่ได้เฉพาะเลยยกเว้นพวกปวดท้องพวกอะไรซึ่งมันก็มีอาการที่ใกล้เคียงกับโรคอื่นนะครับแล้วก็โรคอื่นก็ใกล้เคียงกับภาวะที่มีการอุดตัน นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดคืออะไรฮะ คุณพ่อคุณแม่นะครับ อันนี้หมอขอเลยนะครับ ต้องเก็บของที่คาดว่าน้องหมาน้องแมวจะกินได้ ให้อยู่ในสถานที่หรือในส่วนที่น้องหมาน้องแมวไม่สามารถเข้าไปกินได้ครับ ของเล่นต้องดูครับ หายไหมครับ ลูกแก้วได้ นะครับ เงินธนบัตร เหรียญ ตะปู นะครับ ถ้าเราถ้าเราไม่ ไม่ให้กระดูกใช่ไหมฮะ ถ้าเราไม่ไม่ให้สิ่งของพวกนี้เขากิน เขาก็ไม่สามารถกินได้ และถ้าเราเลี้ยงเขาด้วยความรักเราก็ต้องสังเกตอาการ นะครับ อย่าคิดว่าเขาไม่กินนะนะครับ เพราะว่ามันมีมาแล้ว ไอ้เม็ดทุเรียนโยนใส่ถังขยะหมาไปคุ้ยทันทีจบนะครับ นะตะปงตะปูเก็บให้เรียบครับ เพราะฉะนั้นป้องกันป้องกันก่อน ก็คือป้องกันที่ตัวเราก่อนว่าเราจะไม่มีอะไรก็ตามที่ให้น้องหมาน้องแมวสามารถกินเข้าไปได้ มันเหมือนเด็กอะฮะ เขาไม่รู้เรื่องหรอกครับว่าสิ่งที่เขากินมันจะไปทำอันตรายอะไร เขาก็กินไปตามภาษา นะครับ อันนี้โอเคนะฮะ เป็นการป้องกันนะครับ เมื่อมาถึงหมอแล้วนะครับ หมอก็จะตรวจอาการแล้วล่ะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้บอกว่า สงสัยว่ากินอะไร นะครับ สงสัยว่าไปแทะอะไร มันก็จะยากมากในการวินิจฉัย เพราะว่าอาการมันใกล้เคียง นะครับ เนื่องจากว่าน้องหมาพูดไม่ได้ น้องแมวพูดไม่ได้ นะครับ ถ้าเป็นคนก็ยังคุยกันรู้เรื่องนะ ถ้าเป็นน้องหมาน้องแมวเนี่ยเริ่มคุยกันไม่รู้เรื่องแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือความยากของการทำงานกับสัตว์นะครับ เนื่องจากว่าสัตว์พูดไปได้หมอจะต้องคอยสังเกตอาการ และมีประสบการณ์ในการรักษาพูดคุย แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็ให้ข้อมูลด้วยครับว่าได้หายไปนะ ลูกแก้วหายไปนะ ลูกเทนนิสหายไป ลูกปิงปองหายไปนะครับ เพิ่งให้กินกระดูกมาเมื่อวาน เพิ่งให้แทะกระดูกหมูมาเมื่อเช้า อะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็จะเป็นข้อมูล ที่ช่วยให้หมอเนี่ย เอ๊ะ เริ่มวินิจฉัยว่า เออ มันน่าจะมีอาการที่ใกล้เคียงกับโรคนี้ด้วยหรือเปล่า นะครับ สุดท้ายก็จะไปเอ็กซเรย์ เอ็กซเรย์ก็มีสองแบบ แบบแรกก็คือเอ็กซเรย์ฟิล์มธรรมดา นะครับ อันนี้ถ้าเป็นโลหะนะฮะ อ่า เป็นโลหะ เป็นอะไรก็ตามที่มันทึบแสงนะครับ มันก็จะเห็น นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นโลหะนะครับ เบ็ดอย่างเงี้ยได้ ตะปูได้นะครับ ไขควงได้ นะครับ แต่ถ้าเป็นอะไรที่มันเป็นพลาสติกเป็นอะไรพวกนี้ไม่สามารถที่จะเอ็กซเรย์ด้วยวิธีนี้ได้ ก็จะต้องใช้เขาเรียกว่าการกลืนแป้งแบเรียม นะครับ การกลืนแป้งเนี่ยช่วยเราได้สองอย่างก็คือหนึ่ง ดูว่ามันมีมันมีอะไรเข้าไปข้างในไหม มันจะไปเคลือบไว้แล้วก็เป็นรูปร่างให้เราเห็นได้ อันที่สองก็คือว่า แป้งเนี่ยมันจะผ่านเข้าไปในหลอดอาหาร กระเพาะอาหารลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่แล้วก็ออกไปจากร่างกายของน้องหมาเนี่ยนะครับ มันจะมีเวลาของมันอยู่ อันนี้หมอจำเวลาที่แน่นอนไม่ได้นะครับ เช่น ภายใน สามสิบ นาทีต้องถึงกระเพาะละ สามสิบ นาทีต้องออกจากกระเพาะละ สี่สิบห้า นาทีต้องออกจากลำไส้เล็กละ หกสิบ นาทีต้องออกจากลำไส้ใหญ่ มันก็จะมีการเอ็กซเรย์หลังจากกลืนแป้งนะครับ ให้ตามปริมาณน้ำหนักตัว แล้วก็จะมีการเอ็กซเรย์เป็นระยะระยะ นะครับ สิบ เอ็กซเรย์ทันที สิบห้า นาที สามสิบ สี่สิบห้า หกสิบ นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็ไปที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย เบ็ดเสร็จประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราจะทราบเลยว่าใน ลำไส้เบื้องต้นของน้องหมาเนี่ยมีอะไรอุดตันหรือเปล่า นะครับถ้าผ่านไปได้ปกติก็คือไม่มีอะไรอุดตัน นะครับถ้ามันไม่ผ่านไปที่ลำไส้เล็กแสดงว่าที่อุดตันที่กระเพาะ ถ้าไม่ผ่านไปที่ลำไส้ใหญ่แสดงว่าอุดตันที่ลำไส้เล็กส่วนไหนล่ะส่วนต้นส่วนกลางส่วนปลาย นะครับหรืออุดตันที่ส่วนใหญ่ที่จะเจอคืออุดตันที่กระเพาะ นะครับกระเพาะนี่ผ่าง่ายนะครับเนื่องจากว่ายังไม่สะอาดยังไม่สกปรกมาก ผ่ากระเพาะเนี่ยรอดทุกตัว นะครับผ่าแล้วไม่ค่อยมีปัญหาแต่ถ้าผ่าลำไส้เมื่อไหร่ ค่อนข้างยากนะครับในการตัดต่อลำไส้ ของสุนัขเนี่ยนะครับหรือว่าของในสัตว์อื่นๆเนี่ยเนื่องจากว่า มันเกี่ยวพันกับเรื่องของความสกปรกแล้วก็ตัดลำไส้ลำไส้ขนาดไม่เท่ากันบ้างการเย็บกันอะไรมันค่อนข้างจะยากนะครับถือว่าเป็นงานที่ไม่หมูทีเดียวนะครับในเรื่องของการผ่าลำไส้ เนี่ยแล้วหมอก็จะสรุปนะครับว่าเจออะไรไหมบางครั้งอาจจะใช้อันการอัลตราซาวด์ร่วมด้วยถ้าเราสมมุติว่ามันมีการอุดตันที่นู่นที่นี่ นะครับ คำถามใครที่เข้ามาแล้วนะครับสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับหมอกำลังเล่าจะจบแล้วนะครับ วันนี้วินิจฉัยได้นะครับว่ามีอะไรอุดตันก็ต้องตรวจสภาพร่างกายน้องนะครับว่าน้องพร้อมที่จะ ผ่าตัดหรือเปล่า นะครับตับไตดีไหม ทุกอย่างโอเคหรือเปล่านะครับ ข้างนอกโอเคข้างในอาจจะไม่โอเคก็ได้นะครับเวลาหมอเปิดผ่าเข้าไป สมมติว่าหมอบอกคุณพ่อคุณแม่ว่าโอเคน้องพร้อมที่จะผ่าตัด นั่นหมายถึงว่าน้องสุขภาพดีจากการดูภายนอกนะ แต่ภายในไม่มีใครรู้เลยว่าผ่าเข้าไปแล้วลำไส้เน่าหรือเปล่า นะครับกระเพาะจะโดนทิ่มแทงอะไรหรือเปล่าลำไส้ต้องตัดกี่ส่วน นะครับยิ่งลำไส้แมวด้วยนะลำไส้เล็กมากนะครับเท่านิ้วหมอเนี่ย โหตัดต่อแล้วมันมันยากมากเลยนะครับยากมากโอกาสรอด เออก็ก็น้อยการผ่าตัดทุกอย่างมีความเสี่ยงนะครับเสี่ยงแต่เรื่องการวางยาสลบการผ่าตัดการดูแลหลังผ่าตัดเราไม่รู้เลยว่าสัตว์จะตอบสนองดีหรือไม่ดีนะครับยังไงคุณหมอที่ผ่าตัดหรือใครก็ตามที่ทำเนี่ยทุกคนก็ตั้งใจที่จะทำให้มันเต็มที่อยู่แล้วนะครับคงไม่มีใครเอ่อเป็นหมอแล้วอยากให้สัตว์ตาย <laughs> นะฮะทุกคนก็อยากให้มันรอดหมดละนะครับอยากให้หายถึงได้ผ่าตัดแล้วก็ให้การช่วยเหลือนะครับ เพราะฉะนั้น การผ่าตัดทุกอย่างหมอบอกเลยมีความเสี่ยงนะครับแต่ว่าไม่ผ่าตายแน่นอนนะครับผ่ายังมีโอกาสรอดเพราะฉะนั้นอาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องผ่าตัดเร่งด่วนในบางกรณี นะครับอันนี้ก็คือการกินสิ่งแปลกปลอมในน้องหมาซึ่ง แนะนำนะครับป้องกันไว้ดีกว่านะครับเก็บทุกอย่างเลยที่น้องหมาน้องแมวกินได้ นะครับแล้วถังขยงถังขยะต้องคุยไม่ได้ ด้วยนะครับมีมาแล้วฮะกินทิชชู่ กินก้างปลากินหัวปลาทูจากถังขยะกินอะไรเยอะแยะสารพัดนะครับน้องหมาเขาไม่รู้หรอกครับเขาหิว นะครับเราก็ต้องให้อาหารเขาให้อิ่มสัตว์พวกนี้ถ้าอิ่มจะไม่กินอย่างอื่น นะครับแล้วก็คอยสังเกตพฤติกรรมเขาว่าเขาชอบไปกินของแปลกๆไหม นะครับอันนี้หมอฝากไว้นิดนึง